เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้าและเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมากับซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้า กับ channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในเกม Platypus Reclayed เย้ วันนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมเราจะนับว่าให้มันเป็น part สุดท้าย เพราะว่าเราจะมาเล่นกันในระดับโหด โดยผมมีกฎง่ายๆเลยคือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะ เราจะเล่นแค่3รอบ3ตัว3ลูกอะ คือถ้าหากว่าครบ3ลูกปุ๊บก็คือเราจะจากลากันเลยนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆ Platypus Reclayed มันก็ ไม่ค่อยต่างอะไรกับภาคแรก ต่างกันตรงที่ มี monster ใหม่ มีปืนใหม่บางส่วนใช่ไหม แล้วก็มีด่าน5ที่เพิ่มเข้ามานอกนั้นจะไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย แล้วก็ปกติเราแค่ ในเกมในตอนภาคแรกอ่ะมันจะมีระดับง่ายกลางยากใช่ไหมซึ่ง ระดับง่ายอ่ะผมตีว่ามันคือปานกลางนี่แหละ แต่ว่าปืนไม่รีแต่อันเนี้ยมันปืนรีระดับยากระดับกลางของภาคแรกก็คือระดับยากของอันนี้ แล้วก็ระดับยากก็คือระดับความชำนาญ แต่อันนี้คือระดับโคตรยากเลยนะนั้น มันจะผ่านไม่ผ่านก็ช่างมันเนาะ <laughs> เราคง ไม่ฝ่าจนไปถึงด่าน5หรอกเพราะว่าตอนที่เราเล่นภาคแรกอ่ะ เราเล่นแค่2เราเล่นแค่ถึงด่าน3ด่าน4เองเราก็ไปแล้วอ่ะอ่ะ มา รอบที่1เรายังไม่ผ่านเลยนะฮะใช่ยังไม่ผ่าน เราได้แค่13,000เองอ่ะมา เราก็เลือกตัวเหมือนเดิม รอบนี้เราเอาเบาๆหน่อยแล้วกันเนาะเป็นตัวที่มีโล่สูงๆลองดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะถ้าเราเล่นตัวนี้ โอ้ยยาน่ารักมีโล่ด้วย แงบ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  อันนี้ปืนมันจะ damage เบาลงนิดนึงความยากของอันนี้ก็คือของระดับโหดเนี่ยก็คือ ทุกครั้งที่ศัตรูตายนะครับมันจะมีกระสุนยิงมาหาเราด้วยนี่อย่างนี้ ดังนั้นและอย่างศัตรูยิงเก่งมาก แต่ทำไมรู้สึกเหมือน mouse control มัน เหมือนการควบคุมจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ผมรู้สึกว่างั้นนะ แบบว่ามัน เคลื่อนที่ช้ากว่าที่ผมรู้สึกอะโอ้ย ดูดิแค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วอะ แล้วตัวดาว ยิงอย่างเร็ว ระวังด้วยนะฮะมันมาหลายตัวมากมันมาหลายตัวมาก รอดได้ไงเมื่อกี้ มันมีลูกนั่นนึงที่ผมโดนด้วยนะแต่ว่าผมรอดว่ะ ระวัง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  หนึ่งตัวผ่านไป1จาก12อย่าลืมนะว่าเรา มี3เครดิตเครดิตละ4ตัว เท่ากับ12ตัวนะถ้าจะนับ นึบ อ๋อเรามีเกาะวะ ตายอยู่ดี เมื่อกี้เหมือนเรามีเกาะแล้วเราได้ใช้โล่ใช่ไหม รู้สึกเหมือนจะใช่นะ ทำไมลูกกระสุนมันจงใจพุ่งมาหาเราเลยเมื่อกี้นี้ ว้าว เอาแค่นอนเอ้ย ระวังระวังระวัง ผมไม่รู้ว่าการสายอย่างนี้มันจะเป็นผลดีหรือเปล่าแต่ว่า มันทำให้กวาดศัตรูได้ทั่วไง โล่ครับผมอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าหนึ่งตัวคือหนึ่งโล่ด้วยอะ ที่เราได้อะที่เราได้โอ้ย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  มันจะโหดเกิน ไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวอะ ไอตัวโล่ที่เราได้ยังไงวะ อะตอนนี้โล่ขึ้นแล้วผมเห็น โอ้ยโล่ใช้ไปแล้วหนึ่งเรียบร้อย มันจะเยอะเกินไปไหมเนี่ยโอ้ยฮัลโหล โอ้ย จะต้องดูกระสุนไหนก่อนเนี่ย โอเคระเบิดไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งโอเคปืนหมดแล้วโอ้ยระวัง ฝ่าดงกระสุนได้เฉยเลย แต่ว่าปืนของเรากระสุนมันจะเบาไงนิดนึงนะนิดนึงโอเคผ่าน ได้ไงเนี่ย เพราะว่าเรามีโล่ไงถ้าไม่มีโล่ก็คงตายไปหลายตัวแล้วโอ้ยแล้ว recharge โล่เร็วด้วยนะ แถบบาร์ด้านหลังอะ ปั๊บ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 โอเคอุ้ย ก็ยังจะมี ปล่อยมานั่นโอ้ยเอ้ยเอ้ย เราก็ไปอยู่ในดงกระสุนแบบแนวกระสุนมันพอดีอ่ะเนาะอุ้ย โอ้ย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 นี่ มันอะไรเนี่ยเอ้ยไปแล้วหนึ่ง ไปที่ว่าคือมันไปจริงๆโอเคใช้โล่ครับผม ใช้สิทธิ์เบิกโล่ แป๊บนึงแป๊บนึงขอนิดนึงก่อนขอนิดนึงก่อน ไอ้คำว่าขอนิดนึงเนี่ยคือมันจะได้โล่แล้วไง ได้ไหมตอนนี้ทำว่าได้ไหม โอ้ยปืนโดนัท ฟิวโอ้โห สองโดด้วยนะสองโด ฮึบโอเคมีปืนกระสุนมีปืนกระจายรู้สึกอุ่นใจนิดนึงนะตรงที่ว่า มัน มันไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในแนวเดียวกับมันแล้วก็รอดได้ เมื่อกี้โดนอะไร เอาเมื่อกี้ไม่ได้โดนใช่ไหมคือโดนโล่ เพราะว่าแถบโล่หายไว้ไอ้นี่ก็ยิงเก่งจังเลยโอ้ย โอเคโอเคได้ปืนกระจาย จังหวะนี้ปืนกระจายน่าจะปลอดภัย เพราะว่าเราไม่ต้องอยู่ในแนวเดียวกับมันเราก็ยิงได้นะฮะ โอ้ยหลบกระสุนมันก็พอกด ปืนกดค้างไปมองตามองกระสุนไป แล้วก็หลบให้มันได้ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ยโอ้โห ปืนหมดโอ้ย ฝันร้ายอีกแล้ว แนวเดียวเป๊ะเลย กระสุนมันก็วิ่งไปเส้นตรงเราก็เคลื่อนที่อิสระนะทำไมเราวิ่งไปรับกระสุนเป๊ะอย่างนั้นเรา ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย ปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงไปเดี๋ยวมันก็โดนเองแหละมันสายขนาดนั้น ไม่ถึงศัตรูสายนะอึ๊บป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 ึ๊บ โอ้ย ผ่านไป2ด่านโดยยังไม่เสียตัว โดยยังไม่เสียเครดิต แต่ก็ตายไปหลายตัวนะเฮ้ยโอ้ยทันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วปิ้วปิ้วเพ โอ้ย บล็อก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  บล็อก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 โอเคบล็อกโอ้ยบล็อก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  โอ้ยระวัง บล็อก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 โอ้ย บล็อก โอเคเอ้ยจะไปไหนขอโอ้ไม่ทันแฮะ มันรีบจังเลยโอเคอันนี้ปกโอ้โหอันนี้ไม่ปกติว้ายว้าย หมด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 ตัวเนี้ยหมดตัวเนี้ยหมดตัวเนี้ยหมดได้โลมาแล้วได้โลมาแล้วเพิ่งเห็นว่าได้โลมาแล้วโอ้ยระวังระวังโอ้ย ดีนะว่าเมาส์ช้า ว้าย ก็จะบอกว่าดีนะว่าเมาส์ช้าเลยรอดไม่รอดแล้ว เราได้ใช้เครดิตแลกไปกับด่านที่3นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห รอดหลบตรงกระสุนได้อย่างไม่น่าจะเชื่อว้าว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 โอเค นี่เรา skill หลบดีขนาดนี้เลยเหรอ ปืนไม่ทันละ เต็มเต็ม ผมมันมีปืนที่มันกันไม่ได้ด้วยอ่ะ ปืนสีขาวทะลุหมดฟึบโอ้อันนี้ได้อันนี้ได้อึ๊บเอ้ยโอเค ปืนสีม่วงสามารถยิงอันนี้ได้นะฟึบเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยหมด มาหมดจังหวะนี้เนี่ยนะ มันจะไฟอะไรกันขนาดนั้น โอ้ยไม่ มาโอ้ย ทำไมได้เป็นปืน H วะ อ่ะอึ๊บโอเค ปืนฟิชก็มากับเข้าด้วยเหรอทำไมผมไม่เคยรู้เลยว่ามีปืนนี่ หมายถึงโอ้ยโดน โอ้ยโอเคโอเคโอเคเรียบร้อย อะไรวะเดี๋ยวคือยังไงคือ ถ้าเรามีปืนพิเศษเราจะเสียปืนพิเศษแทนอย่างนี้เหรอวะ แต่กระสุนมันเป๊ะเกิน ใช้โลอีกแล้วโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันไหลลำไปไหมนี่เนี่ยมันแล้ว เอ้ย เต็ม แล้วมันขึ้นไวซะด้วยนะ ไม่ปล่อยให้คูลดาวน์เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวผ่านเฉย โอเค ผ่านได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไรปืนนี้คะแนนไม่ได้คะแนนอยู่แล้วเน้นเอาตัวรอดไว้ก่อน ด่านที่4เองนะฮะ ปึ๊บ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 โอเค ขอปืนอันนี้ นั่นแหละ วายรูโดช็อตโต ว้าว เอ้ยกระสุนอะไรของมันไม่ค่อยจะสนแล้วตอนนี้ ยิงไปเถอะ เอ้ยขอ วายมาอุ้ยมีวายไกลๆมีวายใกล้ๆอันนี้อะไรเนี่ยบอม โอ้โห เป็นปืนที่ทิ้งจากด้านบน อย่าไม่ต้องขึ้นตามมาไม่ต้องขึ้นตามมาขอบคุณมาก โอ้ยแล้วมันไปอยู่ข้างบนไงแล้วผมจะยิงบอมจะใส่ยังไงก่อนอ้ว โลแตกไปแล้วหนึ่ง เสียปืนไปอีกหนึ่ง มันให้ปืนเป็นโล่ชนิดหนึ่งด้วย ก็ดีนะ แต่ว่านี่ความสามารถของตัวระดับง่ายใช่ไหม คือถ้าเป็นระดับยากผมว่าเราคงตายเลยแหละ หมายถึงว่าถ้าใช้ยานอันเก่งๆอ่ะอุ๊ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคเอ้ยโอเคโอ้ย อันนี้ดีกว่า ว้า เห็นเพื่อนๆมองทันไหมฮะเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้น ผมโดนลุมแล้วผมวิ่งไปอัดกับไอ้ ตึกเนี่ย ตายเลย อึ๊บอึ๊บเอ้ยรอดกระสุน ปัง เอ้ย เอ้ย เฮ้ยรอดเลยรอดได้ไงรอดได้ไง โอเค ใช้เกาะไปแล้วนะฮะใช้เกาะไปแล้วใช้ปืนไปแล้ว โอเคเหลือตัวเดียวด้วย ฮึบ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 หลบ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 กี่ลูกไม่ได้6 3 4 5 6โอเค รอดว่ะ โอ้ย เมื่อกี้ปืนไฟคือแบบปั๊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 บเลย เฮ้ยด่านสุดท้ายเอ้ยไอเลสุดท้ายเฉยเลย Arrow Cannon มาแล้วครับ Arrow Cannon ไอ้ด้านบนหยุดได้ไหมใช้จริงข้างล่างคือโอ้โหแล้วพิกัดตำแหน่งดาวอ่ะ มันคือยิงมาหาข้างล่างที่พอดีเป๊ะเลยนะ เอ้ยเราจะต้องผ่านมาให้ได้โอ้ยไม่ทันแล้วเรียบร้อย กำลังจะบอกว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าไอ้ นี่ยิงทีเหลือเกิน มีโล่ ไม่มีปืนตอนนี้ เอ้ยโอ้โห เขาไม่มีทรายโอ้ย ใช้ไปแล้วครับใช้เกาะ เหลือปืนใช้เกาะเหลือปืน ด้านหลังไม่ยิงแล้วโอเค เดี๋ยวใช้ homing จัดการก็ได้เอ้ย แยกให้ออกนะอ้าย แยกให้ออกนะว้ายตายหมด ผมไม่มีทรายใหม่นะฮะผมไม่มีทรายใหม่ โอ้โอ้ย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 เอ้ย ปืนอยู่ไหนวะไม่มีปืน ไม่มีปืนได้เรียบร้อยเสียปืน แล้วก็จะหมดเครดิตนะฮะตอนนี้ เครดิตที่2ไปแล้วเรียบร้อยไป final credit ครับเหลือ4ตัว ทำลายยะทำลายปืนไปแล้วโอ้ยคูณ2ไม่ได้ในตอนนี้ เอาปืนมาดูโอ้ไม่ทันแล้วโอ้ย ได้เหรอ โอเคได้ปืนมาแล้วแต่ตัวเสียปืนได้เสียปืน เสียปืนเสียคูณ2โอเคทำลายยานได้ ทำลายยานเราด้วย ไม่ได้ โอ้โหทำลายไกลๆแล้ววะ อาจจะไม่รอดก็ได้อ่ะบอมโอเคโอ้ยเอ้ย อย่าเสียปืนเนี่ยนะปืนระเบิดที่สำคัญมากนะมันไม่ทันแล้ว ถล่มมันถล่มมันผมไม่มีปืนเดียวโอเค เบาแรงนิดนึงเบาแรงนิดนึง อาจจะรอดก็ได้นะใครจะไปรู้ อาจจะรู้ก็ได้นะใครจะไปรอดว้าย ตรงนี้ไม่รอดแน่โอ้โหเพิ่ง missile 2โอ้โห โอ้ยกระสุน8นัดกระสุน8นัดโอเคแล้วอย่า กระสุนมันปิดทางว่ะเมื่อกี้ โอ้ย ปืนอ้ายโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ เสียปืนเลยเร็วมาก อึบหนึ่งสองสามโอ้โหมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างล่างมาข้างล่างหน่อย2 3 4 5โอเคหลบให้ดีหลบให้ดียิง missile ด้วยโอ้โห6เอ้ยมันก็ต่อเนื่องเกิน เคลียร์เคลียร์เคลียร์เคมิเคลียร์มิเคลียร์มิจิลี่เคลียร์มิจิลี่อึ๊บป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 ึ๊บโอเค ปึ๊บระวังระวังสายไฟด้านบน ปึ๊บโอเคหลบขึ้นบนลงล่างขึ้นบนเอ้ยหยุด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 ขอบคุณมาก จะได้เคลียร์กระสุน มากดต่ำกดต่ำรับเลยกดต่ำรับเลยปึ๊บอย่าปิดทางตัวเองก็พอ ปึ๊บเอ้ยได้ไหมโอเคได้อยู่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 เคลียร์ missile 5 4เคลียร์มิดเคลียร์มิดเคลียร์พี่มิดเคลียร์พี่มิด หมดแล้วโอ้โอ้ยปืนปืนโอเคโอ้โอ้เออ bomb มาอ่ะ bomb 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 โอ้ย ตอนนี้เราจะตายไม่ได้นะเรามีหนึ่งโล่หนึ่งปืนกันไว้อยู่ปึ๊บวาย อ้า โอ้ยผ่านโว้ย เอ้า รอด้วยสินี่ ได้ homing มาปิดท้ายพอดีเลย สุดยอด รอดโว้ย <laughs> เครดิตศูนย์เกลี้ยงพอดีเลยนะ แล้วมันจะผ่านมาหนึ่งตัวได้หนึ่งเครดิตเพิ่มด้วย โบนัสหนึ่งเครดิต เย้ ไปกันต่อที่ด่านสอง เราเลือกยานง่ายมาเล่นไงมันก็เลยเหมือนจะง่ายโอ้ย แต่อะ โบมโบม เริ่มเลยนะฮะ เพลงก็บิ้วความมันมากตอนนี้ อ๋อเพลงนี้ บางเพลงมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของมันอยู่นะ ปิ้ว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 จะไปในช่วงที่ผ่านมาตอนที่ผมลองย้อนกลับไปดูคลิปที่เวลารวมเสียงก็ เวลารวมเสียงรวมอะไรอย่างเงี้ย ผมจะมีความรู้สึกว่าไอตัวเสียงกับภาพอะมันไม่ตรงกันอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาอยู่แล้วไว้หมดแล้ว เราหนึ่งเครดิตนี่หว่า โอ้ย โอ้ยโอ้โหเอาหัวยายไปสะกิดเฉยโอ้ย บางนัดเราก็รอดเฉยโอเค ตื้อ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 ไอ โลไปหนึ่ง ระวังระวังระวัง ถ้าคิดจะเอาชนะระดับยากก็ต้องใช้ยาระดับนี้นี่แหละเนาะ ต้องเอายาง่ายไม่ได้ด่านยากแล้วมันจะไม่ยากเท่าไหร่ มาตัวโอ๊ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีแล้วโอเคไปเลยว้าว ระเบิดแรงมาก อันตรายทุนระเบิดโอ้ ตอนแรกก็ว่าน่ากลัวอยู่แล้วนะแต่ว่าอันก่อนหน้าระดับ กลางมันระเบิดช้าไง ดูดิความเร็วแบบเร็วตุ้มเลยอะ วายป่วงไปเลย นั่นแหละไม่ต้องหลบ หมายถึงว่าไม่ต้องหลบเรื่องลูกระเบิดยิงไปเลย โอ้ยปืนดาวอีกแล้ว ว้าว หลบหลบหลบให้ดี ปืนหมดโอ้โห เฮ้ย เต็มเต็ม วึบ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 เอ้ย โล่ยังอยู่โล่หมดแล้วไม่น่าพูดเลย ดีนะที่มันมีโล่อะถ้าไม่มีโล่อะ ขนาดมีโล่ยังซ่า เอ้ยไม่ได้ดูเลยว่าใครมาหลบกระสุนอย่างเดียวว้า คอแตกหมดแล้วเนี่ย กรุณาเคลียร์ลำใกล้ๆนี้ด้วยนะฮะโอ้โหยาลำเดียวหลายรูปแบบกระสุนมาก บอส area 1โอเค หมดแล้วนะฮะ เย่ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยก็ได้นะตอนนี้ เลเวล2 area 2เริ่ม ปึ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วโอ้โหสีส้มเพียบ homing ดีมากดีมากช่วยหน่อยช่วยกันหน่อยนะลูก ฮึบฮึบโอ้โหหลบกระสุนก็พอแล้ว ไม่ต้องคิดจะเคลียร์ออหรอก หลบกระสุนให้ได้ก็พอ ฮึบโอเค อามา L O L โอ้ยเอ้ยโดนเต็มๆแล้วปืนแล้วปืนแล้วโล่ปืนแล้วโล่ปืน คือ เม้มปากเม้มปากก่อนโอเค แงน โอเค โอ้ยตาย ตายเลยเหรอเมื่อกี้ แสดงว่าปืนหมดแล้วโดนยิงพอดีนะฮะโล่ไม่มีด้วยโอเค wide shot ของดีของดี โอ้ยเกลียดไอยานนี่เกลือ แล้วทำไมมันต้องมา mix and match ประสานกันแบบนี้ด้วยเนี่ยว่าเรียบร้อย เอาละ Final Life แล้วครับสุดท้าย ตื้อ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  เอื้อบลอย <coughs> จบเพลงพอดี เย้ ในที่สุดวุฒิศักดิ์ก็ตายตัวแรกนะฮะเดี๋ยวกดเกินในกระเพาะโอเคลบตัวนี้โอเค เอานะอย่างนั้นก็ให้สกอร์จากเดิมอ่ะนะ โห นี่ขนาดรอบแรกเองนะเนี่ยยังเหลือต้อง2รอบอ่ะ เอาไงดี <laughs> เอาไงดี ผมว่าคง ไม่ต้องดีกว่าเนาะผม คือเอาจริงๆนะผมไม่ได้กะว่าจะมาผ่านด่านแรกด้วยซ้ำอะผมเข้าใจว่าสามชุดอะ จะตายตั้งแต่รอบแรกจะตายตั้งแต่ด่านแรกเลยคือแบบมันยาก ตอนแรกที่เห็นคือมันยากมากในความรู้สึกนะแต่พอเอาจริงๆแล้วถ้ามันเล่นระดับง่ายอะเดี๋ยวให้ดูไปนึง แต่อันนี้คือผมไม่ได้จะเล่นต่อแล้วนะ คือพอเราเลือกด่านปุ๊บใช่ไหมแล้วมันจะมีเรื่องของ ไอ้เลือกยานเนี่ยอันเนี้ย เสริมกำลัง ทำหน้าที่เป็นโล่อันเนี้ยในความหมายคือปืน ถ้าเรามีปืนพิเศษอยู่มันคือปืนเสริมกำลังใช่ไหมถ้าเราถูกยิงในขณะที่ไม่มีโล่ อ่ะไอ้ปืนเนี่ยจะเสียแทนตามที่มันบอกเลยนะฮะซึ่งระดับกลาง ไม่มีโล่พิเศษนะแต่ว่าถ้าเรามีปืนเราจะกันตรงนี้ได้สังเกตเรื่องโล่เนี่ย นี่ไงแต่ความเร็วยานเนี้ยมันต่ำโจมตีระดับกลางๆพอๆกับตัวนี้เลย พอมายานี้ปุ๊บยานี้เร็วขึ้นแต่ว่า ใช้ปืนเนี่ยเป็นโล่ได้แต่พอระดับสูงปุ๊บทุกอย่างดีหมดแต่ต่อให้มีปืนก็โดนยิงตายได้นี่คือความหมายของมันนะฮะ ก็เรียกว่า เนาะดี ก็เรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องความยากของด่านได้ ถ้าใครอยากจะเอาชนะระดับยาก ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวช่วยเสริมที่ดีมากๆเลย แต่ถ้าหากว่าเอาจริงๆนะมันก็ โหดเหมือนกันแหละ ทีนี้เดี๋ยวนึง เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด Steam นิดนึง นี่เปิด Steam เป็นอย่างนี้เลยนะฮะฟึบ คือ ในเกม นี้แหละPlatypus Reclayed นะครับกำลังใช้งานอยู่เลยเนี่ยอ่ะ มันจะมีตัว achievement นี่ข้างๆด้วย ซึ่งถ้าใครอยากจะทำ ก็ไปทำ ผมไม่ทำโอเคป่ะ มาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ความสำเร็จทั้งหมดมี 28 อย่าง อย่างแรกเนี่ยอันที่เรากดดูทั้งหมดได้ไหมอ่ะโอเค เอาอันแรกก่อน อันที่เราเคยเคลียร์ไปแล้วนะฮะ การต่อสู้สุดท้ายเอาชนะบอสตัวสุดท้ายใน Reclaim เล่นคนเดียว เอาชนะบอส4บอส3บอส2บอส1รอบที่สมบูรณ์แบบพื้นที่ใดก็ได้สมบูรณ์แบบน่าจะต้องเคลียร์แบบ มันนับ area ไงไม่ได้นับเลเวลนะขอเคลียร์100%นั่นเอง ผ่านสนามทุ่นระเบิดโดยไม่ชน อันนี้ไอ้ด่านระเบิดแล้วต้องหลบให้ได้ ทีมทำลายล้างครับผมทำลายเป้าหมายภาคพื้นดิน 25 จุดใน1รอบเกม กำจัดศัตรูทั้งหมดให้เกลี้ยงภายในเลเวล4-3กำจัดศัตรูเลเวล3-3ให้ครบ100%ทำคะแนน1ล้านแต้มไอ้ต้องเก็บทั้งหมดเลยนะฮะ เปิดตู้เซฟ10ใบใน1รอบ โอ้โห ยากน่าดูเลย เสิร์ฟอาหาร 2,500 รายการใน1รอบเกม ต้องใช้ปืนอาหาร รับโบนัสต้านทานแบบเชิงลับเลเวล1-1จบเกมทั้งหมดโดยไม่ใช้ continue ก็คือไม่ใช้เครดิตนั่นแหละว่าง่ายๆอ่ะ Fruit Ninja เก็บผลไม้3,000ชิ้นใน1รอบ โอ้โห ทำคะแนน100,000โดยใช้ชกปืนชกมวย เอาชนะบอสตัวท้ายด้วยผู้เล่น2คน อันนี้ ไม่รู้ว่าจะชวนกันยังไงนะ ยานก่อกวน Star Jacker ปลดล็อกอาวุธทั้งหมดในเกม จบเกมหมดดั้งเดิมทำคะแนนถึง100,000ในหมดเก็บคะแนน1ทำคะแนน100,000หมดเก็บคะแนน2 4 5 3โอเคทำลายอาวุธทำลายดาวอาวุธ20ดวงโดยไม่ตาย ดาวอาวุธดาวอะนะ hardcore จบเกมในระดับยากที่สุด อันนี้คือที่มีให้นะฮะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ บอสแรกนี่เล่นกันยังไม่ผ่านอีกเหรอ ไอ้น่าจะหมายถึงคนที่ โหลดมาแต่ไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย และอันที่ยากที่สุดนะฮะ hardcore อันนี้ผมว่าคือ ไม่ใช่คนพยายามนะคนพยายามแต่เล่นจบยาก อันที่เราเก็บได้ยากที่สุดก็คือปืนปลานะครับเพราะว่าเราไปใช้ mod ปลาเลยนะฮะยิงปลา3,000ตัว อ่ะโอเค มากลับมาที่เกม ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้และซีรีส์ของ Platypus Reclayed นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Platypus Reclayed ในซีรีส์หยิบเกมใส่ตะกร้า กับ channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในวันนี้นะครับผม หากเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมเกมนี้ไม่มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะฮะ ไปซื้อได้ใน Steam ราคาประมาณ300กว่าบาทนะฮะ และถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามให้กำลังใจ channel จิตใจที่ไม่มอดลง IAR ในการทำคลิป และเล่นเกมถัดๆไปด้วยนะครับผม สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในเกม ตอนนี้ผมยังชั่งใจอยู่ ระหว่างจะเล่น Plant Zombie DLC หรือจะกลับไปเล่นตัว Stackland ต่อนะครับผม แต่ก็มีเพื่อนๆขอเกม Vermint มาด้วย ซึ่ง Vermint เนี่ย เราเคยเล่นไปแล้วตอน channel เก่า แต่ว่า channel ใหม่เนี่ยน่าจะยัง เดี๋ยวผมอาจจะเอามารี อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่ามันเหลือเกมอะไรอีกนะครับผม แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวสัปดาห์นี้ และ Platypus Reclayed อาจจะต้องประกาศซีรีส์ปิดซีรีส์เลยเนาะอ่ะยังไงก็ตามนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผม บ๊ายบาย และ Platypus Reclayed ประกาศปิดซีรีส์แต่เพียงนี้ขอบคุณครับผม